โอ้ เยอะหน่อยอันเยอะๆ คือ
กำลังทำการเก็บจิ้งหรีดอยู่นะครับตอนนี้
อ่า
ดูเอานะครับว่า มันมันหนาหรือไม่หนา
มันเยอะมันไม่เยอะเลย
จึงรีบยายตะ
จิ้งหรีดไอ้ตานะครับเนี่ย
ยายตะลุกไป ยายยายตะลุกผู้ใด
อย่าตาลูกตาเอียงครับ
แม่นอยู่บ่
<laughs> มาจากปอยเปตครับมาเก็บ
มาจากปอยเป็ด
มันโดยเฉพาะเลย
ค่าตัวไม่แพงมาจากปอยเป็ด
มามาสองคนดูดิ
มาสองคน
ยายของของผัวเมีย
เออสองคนผัวเมียไอ้ท่าโตน่ะ
อาชีพผมอาชีพผมเลยครับเนี่ยคืออาชีพหลักเลยครับคือเก็บจิ้งหรีดครับ
อืมมา
มาสองคนผัวเมียไอ้ท่าโตรุดเลย
งานผัวเมียสองคน จากคน
ไปไปไป
เก็บ
อาชีพรอง ก็คือกรีดยางครับ
ทั้งนั้น
อาชีพหลักคือนี่แหละจิ้งหรีดนี่แหละ
เก็บไม่ให้เหลือสักชิ้นเลยเนาะ ทั้งขี้ทั้งตดทั้งเหี่ยวหมดเลย โอ้ยใหญ่ลื้อเด้ง
หรือก็เดิมลือ
ไม่โอ้ยคอยพอย
โอ้ถ่ายวิดีโอลืมหมดเลย
จบถ้าที่นักขายมัน
เออโอ้ยโยทางนู้นหมดดักอันนี้ตุ๊กเก็บขยะดัก เออ มัวบ้าน
จำรับรอยรถเลยราลอยจ้ะ
เกินไป ด่าเฮ้ย
เฮ้ยอย่างนาเวียก็ต้องปิ้ง อาทางนู้นก็อันนี้เขาปิ้งเขาทาง
ของใหม่พันใหม่
หนูดักทางคิวเตอร์
ใครต้องการเชิญเด้อ
ไหน
บาท
เยอะแยะเลย
เฮ้ย
บาท
อ่ะพอเนาะ
บาทก็นั่งพอ
ได้แล้ว
เวียนจะปิดเวีย
นี่ นี่กับพังเมียงานจะมัน
ก็ปลาไอ้น้องหนึ่งท่วม มันน้องแห่งกากี